ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour la France. Bonjour สวัสดีค่ะ
Bonjour สวัสดีค่ะ
พบกับดิฉันรัชดาพรฤทธิจันทร์
และดิฉันพิมพลอยปากเพลียวค่ะ
กับรายการภาษาฝรั่งเศสในชีวิตประจำวันชุด Bonjour La France ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้ว เลขสวยทีเดียวค่ะ แสดงว่าการเรียนภาษาฝรั่งเศสของเรานั้นต้องก้าวหน้าไปแน่นอนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะมีประโยคที่เราคุ้นเคย แล้วก็เป็นการทวนซ้ำด้วยเพื่อที่ท่านผู้ฟังเนี่ยจะได้พูดภาษาฝรั่งเศสได้อย่างไม่ขัดเขิน ลองฟังบทสนทนานะคะ ระหว่างคุณปอลกับคุณอีฟ ชื่อนี้ก็สำคัญนะคะ ปอลกับอีฟเนี่ยเป็นชื่อผู้ชายนะคะ ลองฟังดูค่ะ Bonjour Yves, qu'est-ce qui se passe? Pourquoi tu as l'air fâché comme ça?
J'ai perdu mon chapeau en cuir. Ma mère vient de m'acheter.
Sois calme, tu te rappelles où tu l'as laissé?
Je ne suis pas sûre. Je dois porter ce chapeau pour l'anniversaire de ma mère ce soir.
Je vais t'aider à chercher ton chapeau. Ne t'inquiète pas.
Si, qu'est-ce que je vais faire? J'ai déjà mal à la tête. Maman doit être en colère.
Sois calme, Yves. Ah, je sais. Si on allait acheter un nouveau chapeau, nous choisissons la même taille et la même couleur de ton ancien chapeau.
Tu as raison. Merci beaucoup.
ท่านผู้ฟังคะ จากบทสนทนานี้เนี่ยสังเกตไหมคะว่ามีประโยคไหนหรือคำไหน ห้ามบอกว่า bonjour นะคะ อันนี้คิดว่าท่านผู้ฟังคงพูดกันคล่องแบบสาวหรือหนุ่มปารีสแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าประโยคที่คุ้นเคย เช่นคำว่าอะไรคะ
Qu'est-ce qui se passe?
เห็นไหมคะ Qu'est-ce qui se passe เกิดอะไรขึ้น เรามาฟังคำแปลของแต่ละประโยคช้าๆด้วยกันนะคะ Bonjour Yves.
สวัสดีจ้ะอีฟ
Qu'est-ce qui se passe?
เกิดอะไรขึ้นหรอ
Pourquoi tu as l'air fâché comme ça?
ทำไมเธอดูมีท่าทางหงุดหงิดขนาดนี้
J'ai perdu mon chapeau en cuir.
ฉันทำหมวกหนังหายน่ะ
Ma mère vient de m'acheter.
แม่เพิ่งจะซื้อให้ฉันด้วย
Sois calme.
ใจเย็นๆก่อนนะ
Tu te rappelles où tu l'as laissé?
เธอจำได้ไหมว่าไปวางไว้ตรงไหน
Je ne suis pas sûre.
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน
Je dois porter ce chapeau pour l'anniversaire de ma mère ce soir.
แล้วฉันน่ะต้องใส่หมวกใบนี้ไปงานวันเกิดของแม่เย็นนี้ด้วยแหละ
Je vais t'aider à chercher ton chapeau.
ฉันจะช่วยเธอหาหมวกใบนั้นเอง
Ne t'inquiète pas.
อย่ากังวลไปเลยนะ
Si.
กังวลสิ
Qu'est-ce que je vais faire?
แล้วฉันจะทำอย่างไรล่ะ
J'ai déjà mal à la tête.
ฉันปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
Maman doit être en colère.
แม่ต้องโกรธฉันแน่ๆ
Sois calme, Yves.
ใจเย็นๆก่อนอีฟ
H C.
อ่าฉันรู้แล้ว
Si on allait acheter un nouveau chapeau,
ทำไมพวกเราอ่ะไม่ไปซื้อหมวกใบใหม่ล่ะ
nous choisissons la même taille
พวกเราอ่ะจะไปเลือกขนาดเดียวกัน
et la même couleur de ton ancien chapeau.
แล้วก็หมวกสีเดียวกันด้วย
Tu as raison.
เธอพูดถูก
Merci beaucoup.
ขอบคุณมากนะ
เห็นไหมคะ อีฟเนี่ยก็รู้สึกคลายความกังวลลงไปเพราะว่าได้วิธีแก้ปัญหานะคะ ลองมาดูค่ะว่าถึงแม้ว่าท่านผู้ฟังจะคุ้นเคยกับหลายประโยค แต่มีอะไรใหม่ๆบ้าง เรามาดูกันค่ะ สำนวนแรกที่เกิดขึ้นในบทสนทนานี้เนี่ยคือเกิดอะไรขึ้น มีอยู่หลายประโยคด้วยกันนะคะ ให้เลือกอันใดอันหนึ่ง แต่ถ้าจำสามประโยคได้ให้เต็มสิบเลยค่ะ หรือเต็มร้อยนะคะ ลองฟังประโยคแรกดูค่ะ
Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe?
แปลว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ฟังจะคุ้นคำว่า qu'est-ce que นะคะ แต่ในที่นี้ qu'est-ce qui se passe ลองฟังประโยคที่สองค่ะ
Qu'est-ce qui est arrivé? Qu'est-ce qui est arrivé?
เกิดอะไรขึ้น ใช้เหมือนกันค่ะ ประโยคที่สามค่ะ
Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a?
เกิดอะไรขึ้น เราอาจจะได้ยินประโยคแรกกับประโยคที่สามเนี่ยบ่อยนะคะ ประโยคที่สองอาจจะไม่คุ้น แต่ก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ใส่บ่าแบกหาม ลองฟังทั้งสามประโยคเนี่ยค่ะ แต่ว่าเลือกที่ติดปากเนี่ย อันใดอันหนึ่ง ก็ให้คะแนนเต็มแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ สำนวนถัดมาคือ avoir l'air avoir l'air แปลว่า
มีท่าทางหรือมีลักษณะค่ะ
คำว่า avoir แปลว่ามีเนี่ย มาจากกริยา avoir อยากให้ลองฟังนะคะ ว่ากระจายอย่างไรพร้อมกันเร็วๆสักครั้งหนึ่งนะคะ ลองฟังค่ะ
J'ai, tu as, il a, Elle a. Nous avons. Vous avez. Ils ont. Elles ont.
หลังจากกระจายกริยา avoir แล้วนะคะ l'air ในที่นี้เนี่ยก็มาจากคำว่า n e l บวกด้วยคำว่า air ที่แปลว่ามีท่าทางหรือลักษณะเนี่ยจะตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะขยายก็จะแปลว่ามีท่าทางอย่างไรลองฟังประโยคค่ะ
Paul a l'air fâché. Paul a l'air fâché.
Paul มีท่าทางโกรธนะคะคำว่า fâché แปลว่าโกรธค่ะ fâché ไม่ควรโกรธนะคะ ประโยคที่สองค่ะ
Anne a l'air content. Anne a l'air content.
อานมีท่าทางดีใจพอใจนะคะคำว่ากงตอง แปลว่า ดีใจพอใจ สังเกตอย่างหนึ่งค่ะว่าคำคุณศัพท์ที่อยู่หลัง air ในที่นี้เนี่ยจะเป็นเพศชายเอกพจน์นะคะแน่นอนเพราะว่าในที่นี้ l'air เนี่ยเป็นเพศชายเอกพจน์นะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังอย่าตกใจว่า l'air ในที่นี้เนี่ยมันคือคำเดียวกันจริงๆคือการลดรูปของคำนำหน้านามนะคะต่อมาค่ะอันนี้การทำประโยคปฏิเสธนะคะเราเคยเจอแล้วเมื่อครั้งที่แล้วหรือสองครั้งที่แล้วนะคะที่เจอบ่อยหรือพบบ่อยคือการใช้ ne กับ pas ne pas คล่อมตรงกริยานะคะคือกริยาเนี่ยกระจายตามปกติกับประธานแต่ใส่ ne กับ pas เนี่ยคล่อมเอาไว้นะคะลองฟังตัวอย่างประโยคค่ะ
Je ne peux pas trouver mon nouveau sac à main. Je ne peux pas trouver mon nouveau sac à main.
แปลได้ง่ายๆนะคะว่า je ne peux pas คือฉันไม่สามารถ trouver ก็คือพบ ส่วนคำว่า mon sac à main ก็คือกระเป๋าถือ พอใส่ nouveau ข้างหน้าก็แปลว่าใบใหม่คำว่า nouveau นี้นะคะ เหมือนชื่อวงดนตรีนะคะที่เราได้ยินเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์มักจะอยู่หน้านามนะคะแปลว่าใหม่ แต่ถ้าคำนามนั้นเป็นเพศหญิง nouveau จะออกเสียงใหม่เป็น nouvelle nouvelle เสียงเพราะใช่ค่ะ nouveau nouvelle ต่อมาค่ะ การทำประโยคคำสั่ง แหมอันนี้ก็เคยเจอแล้วใครที่อยู่บ้านนะคะชอบทำเป็นเจ้านายออกคำสั่งไม่ได้สั่งแฟนนะคะอาจจะสั่งม้าสั่งแมวก็ได้นะคะลองมาดูค่ะว่าทำยังไงไม่ยากค่ะเคยเจอแล้วคือว่าเอากริยาที่ตรงประธาน tu nous แล้วก็ vous มาใช้โดยตัดประธานออก แต่เวลากริยานั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ตรง tu เนี่ยต้องตัด s ออก อันนี้ให้จำให้ติดอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่แวบพิเศษแน่นอน เหมาะกับคุณผู้ฟังที่เป็นคนพิเศษของเรานะคะ จะต้องท่องเป็นพิเศษด้วยค่ะ มีอยู่ด้วยกันเนี่ยหลายตัว จะยกตัวอย่างให้ฟังที่เจอบ่อยนะคะ กริยาแรกคือกริยา être être ที่แปลว่า
เป็นอยู่คือค่ะ
แน่นอน พอเป็นคำสั่งนะคะ จะไม่เหมือนชาวบ้าน ท่านผู้ฟังที่ชอบอะไรพิเศษเนี่ย คงจะชอบละค่ะ ลองฟังดูค่ะ ว่า tu กับ nous แล้วก็ vous ของกริยา être ในรูปคำสั่งออกเสียงอย่างไร ลองฟังค่ะ
Tu sois. Nous soyons. Vous soyez.
เวลาเป็นคำสั่งก็เหมือนเดิมนะคะ ตัดประธานออกไป แต่ที่เมื่อกี้ใส่เอาไว้เนี่ย เพื่อให้ท่านผู้ฟังรู้ว่า สัวนี้ก็คือประธาน tu นั่นเอง อย่างเช่น แม้วันนี้ ดิฉันเห็นคุณพิมพลอยเนี่ยซนเหลือเกิน ดิฉันก็บอกว่าเรียบร้อยหน่อยนะ ก็จะบอกเสียงว่าออกว่าเป็น sois sage ก็ได้ sois s o e s นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย adjective เช่น sois sage ก็คือให้สงบหน่อยนะคะ จากตัวอย่างประโยคในสนทนาเขาบอกให้ใจเย็นๆ sois calme sois calme แหมบางคนทำของหาย ท่านผู้ฟังอาจจะเคยเป็นนะคะ ก็จะลุกลี้ลุกลนตกใจทำอะไรไม่ถูก ก็จะบอกว่า sois calme ใจเย็นๆนะนะคะหลังจากที่ท่านผู้ฟังอาจจะลองหันไปสั่งคนข้างๆแล้วนะคะว่า sois calme ใจเย็นๆ ลองมาดูนะคะว่าการสั่งของแวบกริยาอื่นที่พิเศษมีอะไรบ้าง avoir เลยค่ะ มี être ต้องมี avoir อย่างที่บอกท่านผู้ฟังไว้ว่าเป็นของคู่กันนะคะ เหมือนปาท่องโก๋ être กับ avoir ต้องจำให้ได้ เพราะจากประสบการณ์ที่สอนเด็กมาชอบสับค่ะ เช่นกระจายครึ่งหนึ่งเป็น être พอฝั่งหนึ่งกลายเป็น avoir เฉยเลยนะคะ เป็นผสมกันไปไม่เอาค่ะ ลองดูค่ะว่าคำสั่งของ avoir นั้นมีอะไร
Tu es. Nous ayons. Vous ayez.
เวลาเป็นคำสั่งนะคะ ก็แน่นอนตัดประธาน tu nous กับ vous ออกไป ลองมาดูกริยาตัวที่สามค่ะ savoir ที่แปลว่า รู้ หรือ ทราบ ลองฟังดูนะคะว่า กระจายอย่างไรในคำสั่ง
Tu saches. Nous sachions. Vous sachiez.
เป็นคำสั่งก็ตัดประธานออกไป กริยาตัวถัดมานะคะ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าได้ยินบ่อยนะคะ คือกริยา vouloir ที่แปลว่าต้องการ ลองฟังดูค่ะ
Tu veuilles. Nous voulons. Vous veuillez.
แต่เวลาเป็นคำสั่งขอย้ำนะคะ จงอย่าได้โปรดดีกว่า อย่าเก็บประธานไว้นะคะ แต่ในเวลาที่กระจายให้ดูเนี่ย จะต้องใส่เพื่อเห็นว่าออกเสียงอย่างไรเมื่อหลัง tu ออกเสียงอย่างไรเมื่อหลัง vous อย่างคำว่า veuillez ดิฉันได้ยินบ่อยนะคะ เวลาสมัยเรียนอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วครูบอกว่าให้ยกมือขึ้น ก็จะตามด้วย infinitif นะคะ อย่างเช่นคำว่า lever ที่แปลว่ายกเนี่ย veuillez lever la main veuillez lever la main ยกมือขึ้น ใครจะตอบนะคะ veuillez lever la main la main ที่แปลว่ามือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งเนี่ยใช้บ่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในสถานการณ์ไหน แต่ว่าแวบพิเศษนั้นเนี่ยอาจจะเจอมากเจอน้อย แต่ก็อยากจะให้เรียนรู้แล้วก็ท่องไว้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูการใช้ประโยคเชิญชวนนะคะ ชักชวนเชิญชวนเนี่ยใช้คำว่า si ท่านผู้ฟังอาจจะเริ่มจะเกาศีรษะนะคะว่า เอ๊ะ si เนี่ยแปลได้หลายอย่างเหลือเกิน แปลว่า ถ้าก็ได้ แปลว่า หรือไม่ก็ได้ แปลว่า มากก็ได้ อย่างเช่น ถ้าอยู่หน้าคำคุณศัพท์ เช่น พลอย est si gentille แหมพลอยใจดีมากเลย ไม่ได้แปลว่าถ้าและนะคะ แต่ในที่นี้ si ตามด้วย on แล้วก็ aller สะกดด้วย
R L L A I T.
แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่ไม่ได้กระจายก็คือว่าเราจะไปทำกิจกรรมนั้นกันดีไหม ลองฟังตัวอย่างประโยคนะคะ
Si on allait jouer au foot. Si on allait jouer au foot.
เราไปเล่นฟุตบอลกันไหม au foot หรือฟุตบอล แต่นี่เป็นศัพท์วัยรุ่นนิดนึงที่จะตัดบอลออกไปนะคะ au foot jouer แปลว่าเล่นนะคะ อยากให้ท่านผู้ฟังระวังนะคะ เพราะว่ากริยา jouer เนี่ยสะกดด้วย
J O U E R jouer.
แต่จะมีคำว่าของเล่นที่ออกเสียงคล้ายกัน
ที่นี่
แต่ลงท้ายไม่เหมือนกัน
สถานีวิทยุศึกษา
คำว่าของเล่นลองฟังตัวสะกดนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
J O U
ถนนศรีอยุธยา
E T
ด้วยระบบ เอฟเอ็ม
jouer.
เห็นไหมคะแต่คำนั้นเนี่ยแปลว่าของเล่น
ความถี่ เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
คำแรกเป็นกริยา แปลว่าเล่น ประโยคที่สองค่ะ
Si on allait prendre le dîner au restaurant.
ลองฟังอีกทีนะคะ ประโยคนี้ยาวกว่าประโยคแรก ลองฟังค่ะ
Si on allait prendre le dîner au restaurant.
อืม แปลว่าเราไปกินข้าวเย็นที่ร้านอาหารกันไหม Si on allait แน่นอนจบไปหนึ่งกลุ่มที่เราท่องกัน Prendre le dîner ก็คือทานข้าวหรือรับประทานอาหารเนี่ยนะคะ Au restaurant ก็คือมาจากคำว่า à ที่แปลว่าที่บวก le restaurant ร้านอาหาร แล้ว à บวกด้วย le ลดรูปเป็น au นะคะ สิ่งที่ควรรู้ถัดมานะคะ อันนี้สำคัญมากก็คือการกระจายกริยากลุ่มที่สองจะลงท้ายด้วยอะไรคะ
E R ค่ะ
เห็นไหมคะ แต่ถ้ากลุ่มหนึ่งลงท้ายด้วย
E R ค่ะ
หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะตอบทางบ้านนะคะ ไม่มีรางวัลให้ แต่เป็นกำลังใจให้ค่ะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย er เช่น กริยาตัวแรกค่ะ finir finir สะกดด้วย
F I N I R finir จบหรือเสร็จค่ะ
เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วย er เราดูตรงท้ายเท่านั้นนะคะ ตัวที่สองค่ะ choisir สะกดด้วย
C H O I S I R choisir เลือก
ก็คือดูตรงท้ายนะคะ แวบตัวถัดมานะคะ ก็คือ applaudir applaudir แปลว่า
ปรบมือค่ะ
แน่นอนก็คือลงท้ายด้วย er เช่นกัน ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวอย่างให้ดูก็คือ verb blanchir ก็ลงท้ายด้วย er มาจากคำว่า blanc ที่แปลว่าขาว เรื่องสีใช่ไหมคะ พอมาเป็น verb เนี่ย ลองฟังคุณพิมพลอยสะกดดูนะคะว่าสะกดอย่างไร
B L A N C H I R blanchir ทำให้ขาว
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาจากคำว่า blanc ที่แปลว่าขาวนะคะ มาเติมคำว่าออกเสียง ir blanchir ก็คือทำให้เป็นสีขาว เช่นซักผ้าหรือว่าย้อมสี เวลาที่ฝรั่งเศสเนี่ยร้านซักรีดเนี่ยก็จะใช้คำว่า blanc เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ blanchisserie เพราะว่าแน่นอนสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีการทำสีผ้าไม่ทันสมัย เวลาซักผ้าแน่นอนเราคงไม่ซักให้เป็นสีดำนะคะ ผ้าเนี่ยต้องขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า blanchisserie ก็คือร้านที่ทำให้ผ้ามันดูใหม่ ให้มันดูสะอาดดูกระจ่างนั่นเองนะคะ ลองมาฟังดูนะคะว่า ยกตัวอย่างมาหนึ่งกริยาคือกริยา choisir ที่แปลว่าเลือก ใครที่ช่างเลือกต้องกระจายตัวนี้ให้ได้ล่ะค่ะ ลองฟังค่ะ
Je choisis, tu choisis, il choisit, elle choisit, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent, elles choisissent.
ทั้งหมดนี้ก็แปลว่าเลือกนะคะ เวลากระจายเนี่ย เดี๋ยวลองดูตัวสะกดนะคะ อยากให้ท่านผู้ฟังมีต้นแบบไว้หนึ่งตัว แล้วก็พอเจอกริยากลุ่มที่สองตัวอื่นๆเนี่ย ก็จะจำตรงท้ายหรือหางของมันที่เราเรียกเป็นภาษาดูดีว่า conjugaison เนี่ยนะคะว่าลงท้ายอย่างไรนะคะ ลองมาฟังค่ะว่า je choisis สะกดอย่างไร ลองฟังค่ะ
C H O I S I S Choisis.
พอตัด er ตรงตัว infinitive หรือตัวที่เป็นตัวหลักออก ตัด er ก็มาเติม es ตรง je พอ tu ก็เติม es เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนไม่ยากนะคะ แต่ต้องท่องค่ะ พอ il กับ elle ก็เหมือนกันอีกแล้ว ก็คือว่าจะสะกดด้วย c h o e s e t elle ก็เหมือนกันนะคะ ตรง il กับ elle เป็น it แต่ nous กับ vous เนี่ยแหละค่ะ ต้องระวัง เพราะว่าจะแถม s มา แล้วสมัยก่อนสอนเด็กๆเนี่ย เขาก็จะเติมขาด ลองดูค่ะว่าตรง nous เนี่ยมี s กี่ตัว ลองฟังดูค่ะ
C H O I S I S S O N S Choisissons.
เห็นไหมคะ เยอะทีเดียว ลองนับดูนะคะ ก็คือพอตัด er ออกไป พอตรง nous ให้เติมเป็น ess ons นะคะ พอ vous จะเป็น ess ez ส่วน il elle พหูพจน์ ก็จะเป็น ess ent l ก็เหมือนกันค่ะ ess ent อยากให้เลือกกริยาตัวนี้เนี่ยเป็นต้นแบบ พอเจอกริยาตัวอื่นที่ลงท้ายด้วย er ก็จะกระจายเหมือนกัน ตัด er ออก แล้วเปลี่ยนตรงหางตามกฎนะคะ ลองฟังตัวอย่างประโยคสักสองประโยค ไม่ให้เกินค่ะ ให้สองเท่านั้นนะคะ ที่เหลือให้ลองคิดเองนะคะ ลองฟังประโยคแรกค่ะ
Je choisis cette robe jaune.
Je choisis cette robe jaune.
ฉันเลือกชุดสีเหลืองอันนี้นะคะ robe ก็คือชุดนะคะ ส่วน jaune เคยเจอแล้วก็คือสีเหลือง บางทีฝรั่งก็เรียกพวกเราว่า les jaunes ก็คือพวกผิวเหลือง ถึงจะค้ำไปบ้างนะคะ ก็ก็เรียกเราว่าผิวเหลืองนะคะ ประโยคที่สองค่ะ
Nous choisissons ces livres. Nous choisissons ces livres.
พวกเราเลือกหนังสือเหล่านี้คำว่า ces นะคะ C E S เนี่ยแปลว่าเหล่านี้นะคะ บวกคำนามที่เป็นผูพจน์สองอันขึ้นไป ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะหลังจากได้ไปหัดใช้กริยาเลือกแล้วนะคะ ลองมาดูว่าคำว่านี้ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า adjectif démonstratif ก็คือคำที่ชี้เฉพาะว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะ ไม่ง่ายแต่ไม่ยาก เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสนั้นเนี่ยมีเพศมาเป็นตัวกำหนดคำเหล่านี้ ซึ่งอยู่ข้างหน้านามก็ต้องเปลี่ยนไป มีอยู่ด้วยกันสี่หน้าตานะคะ ก็คือคำแรกคือคำว่า
Ce ค่ะ
คำที่สองค่ะ
Cette
คำที่สาม
Cette
คำที่สี่
Ces ค่ะ
ท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่า เอ๊ะ คำที่สองกับสามออกเสียงคล้ายกันเลย จริงๆมันต่างกันนิดเดียวค่ะ ก็คือคำว่า ce เนี่ยสะกดด้วย c e ce เนี่ยนะคะ การใช้ก็คือจะนำหน้าคำนามเพศชายเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ ตัวอย่างค่ะ เช่นคำว่า
Ce chapeau. Ce chapeau.
หมวกใบนี้ ส่วนคำที่สองค่ะ C E T ถ้าคนฝรั่งเศสบางท่านแท้ๆ ท่านก็ออกเสียงเป็นแซะ แต่ไม่ใช่เหมือนกับแซะดินแซะทรายนะคะ จะจะไม่แซะอย่างนี้นะคะจะออกเสียงเป็นแซะแซะสั้นๆนะคะ จะบวกด้วยคำนามเนี่ยเพศชายเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยสระ หรือ h muet ถ้าอยากจะรู้ว่า h muet นั้นเป็นยังไง อันนี้ต้องเปิดพจนานุกรมหรือ dictionary เนี่ยนะคะ แล้วจะมีบอกเลยค่ะว่าคำนี้เนี่ยเป็น h ที่เหมือนเป็นสระหรือเปล่า ลองฟังตัวอย่างแรกค่ะ
Cet oiseau. Cet oiseau.
ก็คือนกตัวนี้นะคะ
Cet homme. Cet homme.
ผู้ชายคนนี้ เพราะว่าอันนี้เราทำที่เราออกเสียง z ได้ เพราะว่ามันเชื่อมเสียงกับสระที่ตามมานะคะ ก็จะเป็น cet oiseau Cet homme นะคะ แต่ก็ไม่ออกเสียง cet ชัดเหมือนแบบของ cette ที่เป็นตัวต่อไปที่นำหน้าคำนามเพศหญิงเอกพจน์ สะกดก็ไม่เหมือนกัน สะกดว่า
C E T T E Cette.
ตัวอย่างคำนามนะคะที่ใช้กับ cet คำที่เราเจอบ่อยคือคำว่าบ้านนะคะ ลองฟังค่ะ
Cette maison. Cette maison.
บ้านหลังนี้ ส่วนคำว่า ces แหมคำนี้ง่ายค่ะ เพราะว่าได้ทั้งคำนามเพศชายแล้วก็เพศหญิง ขอให้เป็นสองชิ้นขึ้นไป สองสิ่งขึ้นไป สะกดด้วย
C E S C.
เราไม่ออกเสียง s ท้ายนะคะ c ธรรมดาค่ะ ลองฟังค่ะ
Ces garçons. Ces garçons.
เด็กผู้ชายเหล่านี้
Ces filles. Ces filles.
เด็กผู้หญิงเหล่านี้ เห็นไหมคะ ขอให้เป็นผู้พจน์ เราใช้คำนี้ได้เลย ces อยากจะให้ข้อสังเกตว่า ce เนี่ยท่านผู้ฟังเจอบ่อย คือคำว่า c'est ที่แปลว่านี่คือ มันคือ ce ตัวนี้แหละค่ะ แต่เพียงแต่ว่าสระเนี่ยมันชนกันมันติดกัน ก็ลดรูปลงไป ก็จะเป็น c'est นะคะ นี่คือเนี่ยนะคะ ต่อมาค่ะ คำศัพท์และสำนวนที่ไม่ควรพลาด คำแรกค่ะ จากบทสนทนาคือคำว่า un chapeau un chapeau
หมวกค่ะ
พอจะบอกว่าทำด้วยวัสดุอะไร ในที่นี้ทำด้วยหนัง เราก็จะใช้คำว่า en ตามด้วยวัตถุดิบไม่ต้องใส่เพศแล้วค่ะ อย่างในที่นี้นะคะ ลองฟังค่ะว่าหมวกหนังเนี่ยออกเสียงว่าอย่างไร
Un chapeau en cuir. Un chapeau en cuir.
หมวกทำด้วยหนังนั่นเอง cuir สะกดด้วย
C U I R cuir หนัง
ค่ะ หนังที่เป็นแผ่นๆนะคะ แต่ระวังค่ะ ไม่ใช่หนังของคนเรานะคะ ถ้าหนังที่ผิวเราเนี่ย เราเรียกว่าลาโป สะกดด้วย
P E R U โป ผิวหนัง
ค่ะ คำถัดมานะคะ คำว่าวันเกิด คำนี้เจอบ่อยค่ะ คือคำว่า anniversaire anniversaire เป็นเพศชายนะคะ คำถัดมาค่ะ une taille une taille
ขนาด
คำถัดมาค่ะ une couleur une couleur
สี
คำถัดมาค่ะ une soirée une soirée
งานกลางคืน
กริยาที่เจอนะคะ se rappeler se rappeler
จำได้
laisser laisser
ทิ้ง
กริยาตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ aider aider
ช่วยค่ะ
โดยปกติจะตามด้วยคนแล้วก็ r บวก verb ที่ไม่กระจาย แปลว่าช่วยใครทำอะไร ลองฟังตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ
J'aide mon père à laver la voiture.
J'aide mon père à laver la voiture.
ฉันช่วยคุณพ่อล้างรถนะคะแหมขยัน งั้นวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปช่วยคุณพ่อล้างรถก่อนนะคะ เป็นคนดีสักวันนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่คราวหน้านะคะ Au revoir, excellente journée. สวัสดีค่ะ
Au revoir, bonne journée. สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต